ທັນຕາຍນະ ຖືຄັກ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍນະ ບ່າວຊີເວີນເຮັດນົກຄໍເນາະ. ໄປການນີ້ນະທຸກຄົນ ຫາການນະບາດນີ້. ຖ້າເບິ່ງ ໄດ້ແລ້ວນະທຸກຄົນ ບ້າງ ບ້າງ. ໂອ້ ມາແລ້ວທຸກຄົນ ໂຕບ້າງ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ທີມງານເຮົາໄດ້ຍິງແລ້ວເນາະ. ມາເບິ່ງ ທັນຕາຍນະ ຖືຄັກ. ໂອ້ ໂຕບ້າງນະ. ເລາະໄປຕໍ່ນະທຸກຄົນ. ນີ້ເລີຍ ໄດ້ເລີຍສອງໂຕເນາະ ການ ໂຕບ້າງ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນ. ນົກ
ນົກ ນົກກະແຊວ
ກະແຊວ ນົກແຊວຫາງປາ ນົກກະແຊວ. ບ່າວຊີເວີນຈັດໄປແລ້ວເນາະ ໜຶ່ງໂຕ.
ແຈ້ງເກີດ ຄືຈະແຈ້ງເກີດໄດ້ເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍອະ. ໂອ້ ບ່າວຊີເວີນເຮັດເລີຍເນາະ ນົກຄໍ.
ເຫັນທີ່ຈັບເຫັນດຽວນະ ຕົວດຽວ.
ຮຽບຮ້ອຍນະ ບ່າວຊີເວີນເຮັດນົກຄໍເນາະ ຄໍ ນົກຄໍ.
ນອນເຮັດດຽວ ມັນເປັນໝູ່ເຂົາ ນົກຕົວໜຶ່ງ.
ຄໍ ນົກຄໍ ມາໄດ້ ມາໄດ້ ບ່າວຊີເວີນມາການຈະໄດ້ມາເນາະ. ເລາະໄປເລື້ອຍໆນະທຸກຄົນ. ເຫັນເທື່ອໜຶ່ງ ທີມງານເຮົາເຫັນແລ້ວທຸກຄົນ ເຫັນແລ້ວ ຈັກຢູ່ຫຼືບໍ່ນະ ໄປແລ້ວຫຼືບໍ່. ມາຮອດແລ້ວນະ.
หมดเลยทุกคน บ้าง บ้างกับนกข้อ นั่งพักก่อนนะทุกคน นั่งพักก่อนจังจี้นี่ ทีมงานเฮาเมื่อยแฮง ตุบสูบอยู่ผู้นี้นะ เอาสิจี้ก่อนนะทุกคน จี้บ้างนะ บ้างแล้วก็นกข้อนะ มันอยู่บ่นกข้อนี่
เยอะมันอันนั้นเอาลงดูๆ คลิปหนึ่งสามเทื่อยังไม่ได้ สามคลิป คลิปหนึ่ง
คือรู้มัน
นี่กับพ่อเท่าสิแล้วนี่นับเงินค่อยซ้ำมาลั่นได้ตัวเดียว จับเพลงเดียว อีกเดียวอยู่ ตัวถึกไป กินก้อนร้อนแก้ม ไม่ได้เลยตัวเลยจ้ะ จับสัตว์ปืนไปซื้อเถอะ
แม่นจื่อวะ เขาได้เคยสิลาบนกข้อนะ
ลาบก็แซ่บ
ก็ได้ ลาบนกข้อ คักแต่เบ็ดอยู่นี่เลย แต่ฟางเอาบ่แบ่งมาเด้อ
แบ่งซากนี่เนาะ ซากเมื่อคืน 15 เปอร์เซ็นต์
คือมันมิดแล้ว แต่อุ่นคือมากเลยนะ เก้าเขาไม่พลาดนะ ไปสายเจ้าของมันเอาไป เก้า สายไปสายมันนี่ครับ
ได้หลายเนี่ยบาง
กำลังปิ้ง ปิ้งนกค้อกับบ้าง กับนกน้อยตัวนี้ ปิ้งพอสำราญแล้วเนาะ ไม่ได้เอาสุกคักดอก เฮาจะนอนเลย หาไทนอนนะทุกคนนะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพุ้นแหละ สิได้